สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมา มาเออจัดผมจัด deck Star Dragon World มาแล้วจะมาให้ดูนะครับ ตา แล้วก็เนี่ยนะครับเป็นมาจาก ที ดี ศูนย์สาม เอช ที ดี ศูนย์สามล้วนๆเลยนะ คือจะไม่มีพวก Radiant Punisher Star Guardian Jack Knight อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันมี field ใหม่เข้ามาด้วยให้มาด้วยแหละ แล้วก็ deck ร้อยอสูรก็มีอีกมีอีก field หนึ่งนะ มันจะเป็น field ของเขตแดนความมืด แล้วตรงนี้จะเป็นการ์ดของขบวนร้อยอสูรนะ มา เราจะโมช้าอยู่ใยมา มาให้ดู deck กันเลยนะครับ Flag Card Star Dragon World ส่วน buddy ของผมใช้เป็น Shine Star Astro Jet นะครับ ใส่ตัวนี้ก็ เป็นทำไมถึงเอามาเป็น buddy นะครับ เพราะว่าผมเวลาผมเล่นผมจะจั่วตัวนี้ขึ้นบ่อยนะ ผมก็เลยเอามาเป็น buddy จั่วเยอะ บางทีก็จั่วจั่วมาครั้งแรกก็จั่วมาได้หกใบเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มเลยกันนะครับ ก่อนอื่นผมใส่ Shine Star Astro Jet มาสี่ใบ buddy ของผมนะ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า deck เนี้ย power defense มันจะเยอะนะ แล้วก็ Cosmo Star Galaxy ใบนี้ก็ใส่มาสี่ใบเป็นไซส์สาม แบบเดียว ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ Rainbow Vision Shadow Scare นะฮะ ตัวนี้ตีแรง ใส่มาสี่ใบ ตัวมานะครับจะเป็น Stardust Gold Blue ตัวนี้ก็เป็น Power Defense ก็ยืนเยอะอยู่นะ ตัวนี้ผมก็ใส่มาสี่ใบ แล้วตัวนี้ถือเป็นตัวที่ดีดีดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกท่านซื้อมาแล้วไปอ่าน skill ตัวนี้จะเห็นว่าดีมากๆเลยนะ คือ Demon Blaze Maxwell นะคะ ใบนี้ใส่มาสี่ใบ ผมอาจจะมีฟุดฟัดฟุดฟัดหน่อยนะครับ พอดีผมเป็นหวัดนะ อีกแล้วเนี่ย ต่อมานะครับ monster ก็ หมดไปแล้ว ต่อไปจะเป็น Dragon Arm ครับผม ใน Trial Deck เนี้ยนะครับ มันจะให้ Dragon Arm มานะครับ หนึ่งหนึ่งกล่องมันจะให้มาสองใบแต่ผมซื้อมาสองกล่องนะครับ ก็เลยได้มา อย่างละสี่ใบนะ ผมก็เลยจัดมาหมดเลย นี่ครับผม Dragon Arm Cavalier ผมใส่มาสี่ใบนะครับ เป็น Dragon Arm ที่เมื่อเข้า soul แล้ว Penetrate นะ แต่ว่าผมต้องจะวางในสนามเท่านั้นพอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ แล้วก็มี Dragon Arm Vogel อันนี้เป็นเข้า soul แล้วได้ skill move นะฮะ เดี๋ยวย้ายมานี่แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น Dragon Arm Diversificator เข้า soul บวก ดิฟสองพันนะฮะ แล้วก็เวทมนต์เป็นโปรโตบาเรียสี่ใบ พวกเวทมนต์ป้องกันนะฮะ แล้วก็จะมี สเปคิไลท์ลิงผมใส่มาแค่สามใบพอ คล้ายๆดาเหมือนดาโกเอเนจีนะครับ แล้วก็จะมี Shining นี่ไม่ไม่เห็นอาจจะไม่เห็นนะฮะ นี่ครับ Speculite Ring แล้วก็จะมี เอ่อ Shining Rain นะครับ เอาไว้ยกเลิกเวทมนต์ แล้วต่อไปก็เป็นไอเทมครับผม เป็น Star Saber Reflection นะครับ สี่ใบใส่มา แล้วก็จะเป็น Photon Saber บี ที โอ ใส่มาสี่ใบเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นการไม้ตายครับผม Photon Age Universe ใส่มาสี่ใบนะฮะ จะบอกว่า deck นี้นะครับ ถือว่าเป็น deck ที่แบบว่าเก่งเก่งทีเดียวนะคะ เออนะฮะ ผมอาจจะมีติดขัดติดขัดบ้างนะครับเพราะผมเพิ่งเคยมาให้ดู deck จะแบบเคยพูดคล้ายๆรีวิว deck เป็นครั้งแรกอาจจะติดขัดบ้างต้องขอขอโทษด้วยนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ